สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมา random มาดูพลังงานความรักของคุณเนาะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น มีอะไรที่ จะเกิดขึ้นหลังจาก นี้นะคะ มาดูกันเนาะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ เสียงเป็นหวัดอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> มาดู พลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ ก่อนอื่นเนาะ ไพ่หนึ่งไม้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือจะได้รับข่าวสารที่ดีเนาะ ตัวคุณเองนะ ช่วงเวลานี้มองว่าจะโดดเด่นในเรื่องของ ความมั่นคง เนาะ ความสุข อาจจะเป็นความสุขทางใจนะคะ หรือคุณรู้สึกถึง ความมั่นคงในตัวเองก็ได้นะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง เนาะ แล้วก็ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ ดูแลผู้อื่น ดูแล คุณพ่อคุณแม่นะคะ บุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ย คือ ตัวคุณอะมีความเป็นผู้นำเนาะ เป็นคนที่เก่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ คุณมีความเป็นผู้นำนะ คุณมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณมีความเข้มแข็งในตัวเอง แล้วคุณก็เป็นเสาหลักให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะ พลังงานของคุณนะ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะคะ มาดูซิว่า ความรักของคุณเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดวงของคุณก็คือบางคนเนี่ย ถ้าคุณ ไปสมัครงานไว้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดี หรือว่าจะมีคนเสนอโอกาสดีๆเข้ามาให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของงานเนาะ ความรักเป็นอย่างไรคะ ช่วงเวลานี้จริงๆในเรื่องของความรักคุณมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์น่าค้นหา เนาะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะยัง ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ หมายถึงว่า ความรักของคุณอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในช่วงเวลานี้นะคะ อยู่ในสถานะของคนคุย สถานะของเป็นเพื่อนก็ได้นะ ดูเหมือนกับว่า เจอกับคนที่เขามีกำแพงสูงกับคุณก็ได้นะ หรือต่างคนต่างก็มีกำแพงสูงด้วยกันทั้งคู่นะคะ กลัวเนาะ ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะยังไง แล้วก็ เกี่ยวข้องกับคนที่มีเสน่ห์ก็ได้ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ คุณและเขาอาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ คือคุณและเขาเนี่ยมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะที่นกบอกไปเนาะ อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเวลานะ เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่แบบมีความดึงดูดกันมากๆนะคะเป็นพลังงานของโซเมตเนาะ ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึกที่มีให้กันได้นะประมาณนั้นเนี่ย โซเมตนะคะ ความรักเป็นยังไงก็คือถ้าก่อนหน้านี้ พลังงานนะ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ที่แบบว่าสับสนนะคะพยายามที่จะปฏิเสธความรักครั้งนี้พยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองเนาะ ไม่ยอมรับนะคะหนีนะ บางทีก็มีการนิ่งเงียบกันไปอะไรอย่างเงี้ยมองว่าเดี๋ยวจะมีการตื่นรู้เกิดขึ้นนะคะ มีการเกิดตื่นรู้ในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะการตื่นรู้การเข้าใจนะคะจะมีการเปิดใจกันมากขึ้นจะมีการยอมรับ ความจริงยอมรับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าเป็นพลังงานของโซเมตเนาะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบ พิเศษแล้วก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะคะในเรื่องของ ความรู้สึกเนาะ สี่ถ้วยจะมีการง้อจะมีการเข้าหานะคะแล้วก็ ปฏิเสธ ความสัมพันธ์อื่นๆ ออกไปนะ เนี่ยคนที่นิ่งอ่ะจะต้องมีการเข้าหาแล้วแหละนะคะ ต่างคนต่างนิ่งเนาะ นิ่งเพื่อไปอยู่กับตัวเองไปคิดไปทบทวนนะคะเนี่ยขยายออกมานะคนที่นิ่งแล้วก็ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายแบบ action เข้ามาเข้าหาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะแบบขอโอกาส นะเพื่อที่จะแบบกลับมาคืนดีกัน ขอดูพลังงานความรู้สึกของเขานะคะไพ่ The Star นะ เขาก็ยังมีความหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ตัวเขาเองก็ได้นะที่อาจจะแบบกลัวเนาะไพ่เจ็ดดาบไม่ไว้ใจใครง่ายๆกลัวในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณหรือเขาเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะวันนี้กินยานะทุกคนแล้วก็ เบลอนิดนึงนะคะอาจจะพูดแบบ <laughs> บางทีคิดไม่ออกแล้วก็แบบ นะลืมคำพูดอะไรอย่างเงี้ยขอโทษด้วยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยนะ อย่างที่บอกเลยเป็นคนที่ดูไม่ได้ไว้ใจใครง่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ หรือว่าพลังงานของเขาเนี่ยไม่ได้คิดที่จะแบบ ซีเรียสกับใครนะคะหรือจริงจังกับใครในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะเนี่ยแต่การที่เขาได้มาเจอคุณอะไพ่ใบเนี้ยนะไพ่ The Empress นกมองว่าคุณ คุณไปถูกใจเขาคุณไปโดนใจเขาเข้าแล้วนะคะคนคนนี้ไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธคุณได้นะคุณตรงใจเขาไปทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ เหมือนเขาอยากจะสู้อยากจะไฟอยากจะพยายามเพื่อเพื่อนๆนะคะ มีชาววันพฤหัสนะคะเมถุนชาววันศุกร์ กุมนะคะราศีเมษนะ พฤษภขึ้นมาเนาะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ก็เนี่ยแหละมองว่าคนคนนี้เขาก็คงจะ รู้ใจตัวเองแล้วแหละนะมีไพ่ของการตื่นรู้ขึ้นมานะคะสำหรับคนที่แบบ อาจจะเงียบนิ่งกันไปอย่างที่นกบอกว่าคนคนนี้เขาก็จะแบบ ติดต่อมาหาคุณเนาะติดต่อมาเพื่อที่จะ มอบความรักให้กับคุณนะไพ่ King of Cups ความรู้สึกของเขาเขาต้องบอกนะคะเขาต้อง ยอมรับแล้วก็บอกให้คุณรู้นะคะว่าเขา รู้สึกอย่างไรเขาจะแสดงออก การกลับมาเนาะหรือการที่แบบ ยังไม่ได้หลุดจากกันไปไหนอะนะยังประคองกันไว้อยู่นะคะนี่ ไพ่ใบนี้ ยังไงก็ ต้องดึงกันกลับมาอีกนะคะความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะ เอากันและกันออกจากความคิดความรู้สึกได้นะไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยคนคนนี้เนาะ ก็เป็นอะไรที่เขา หึงหวงคุณมากๆนะแล้วก็ ตัดคุณไม่ได้เนาะประมาณนั้นคือเขามีความคลั่งไคล้คุณ crazy คุณอยู่นะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะการติดต่อสื่อสารหรือการได้พูดได้คุยกันหรือบางคนเนี่ย อาจจะมีสื่อกลางนะ ทำให้ได้คุยกันนะคะ10เหรียญเนาะก็เป็นอะไรที่แบบความเป็นครอบครัวนะคะความมั่นคงนะการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกัน ชาวมังกรขึ้นมาเนาะขอดูซิ การเริ่มต้นใหม่เนาะก็เป็นอะไรที่แบบ ต้องกลับมานะคะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณและเขานะคุณคือความสุขของเขานะคุณเป็นพลังงานดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขาอะ แล้วคุณเป็นคนที่ใช่อะไพ่เดอะซันนะใช่กว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะคะสำหรับเขาคุณคือ ความน่ารักความสดใสนะความสุขในชีวิตเขาคุณอ่อนโยนนะคะแล้วก็ เหมือนเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่า พลังงานนี้แหละนะที่เขาต้องการนะความรู้สึกนี้แหละเมื่อเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกแบบนี้แหละเขาชอบความรู้สึกนี้นะคะเขารู้สึกมีความสุขแล้วเขาก็อยากทำให้คุณมีความสุขนะไพ่ The Sun เนี่ยเป็นคนที่แบบหน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้หรือไม่งั้นก็คือแบบเป็นเด็กกว่าคุณเลยก็ได้นะคะเนาะ การเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนนะคะไพ่ The Sun นะความสุขกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มวยถูกคู่ใช่ไหม <laughs> คือแบบว่าเก่งเหมือนกันหน้าตาดีเหมือนกันนะ ฮอตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูซิว่าเนี่ยการเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอดูว่าไพ่สรุปว่ายังไงนะคะสำหรับความรักครั้งนี้9เหรียญนะคะ ไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็6ถ้วยเห็นไหมบางคนเป็นรักต่างวัยจริงๆนะคะนะเป็นอดีตชาติของกันและกันที่อาจจะเจอกันมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะหรือมีการสัญญากันไว้แล้วทำให้คุณและเขาได้กลับมาเจอกันอีกนะคะหรือเป็นคนเก่าๆของกันและกันเนี่ยแหละนะต้องกลับมานะคะกลับมาเพื่อที่จะได้แบบ อยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ9เหรียญ2ดาบก็มองว่าทั้งคุณและเขาอะก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะหรือ ต่อให้เปิดใจอะมันก็ไม่อินอะความรู้สึกมันก็ไม่ไปไม่อยากคุยกับใครนะคะ ก็มองว่า ก็จะยังได้กลับมาคืนดีกันนะไพ่6ดาบก็คือการกลับมาคืนดีนะคะปรับความเข้าใจกันแล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะความคิดถึงระหว่างคุณและเขาก็ยังทำงานอย่างเต็มที่นะความคิดถึงสายใยรักนะคะความอบอุ่นต่างๆที่มันอยู่ในใจก็ยังสื่อถึงกันได้เนาะมองว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยยังไม่ เปิดใจให้กับใครยังไม่ไปไหน ยังติดอยู่ที่กันและกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นพลังงานที่แบบถึงเวลาแล้วแหละนะที่จะมีการตื่นรู้ที่จะมีการแบบยอมรับความรู้สึกของตัวเองนะคะเพื่อที่จะ ได้ไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับ ดวงความรักของคุณนะก็มีชาวธาตุไฟขึ้นมาด้วยเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ได้โอเคประมาณนี้ พลังงานของคนไกลนะคะไพ่หกดาบนะคะอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะถึงจะมาเจอกันได้เนาะมาหากันได้นะ แตกต่างกันด้วยเวลา เนาะแตกต่างกันด้วยเวลานะคะมีเรื่องของเวลาขึ้นมาด้วย ใครสนใจนะคะอยากดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามจองคิวกันก่อนได้นะคะใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะเอาไปใช้ กับเกี่ยวกับงานความรักได้ทั้งหมดเลยเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ สมหวังในความรักแล้วก็มีสุขภาพที่ดีในทุกๆวันนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ